ไหนดูซิ คลิปเริ่มหรือยัง โอเค โอเค เราอยู่กันในเกม The Baby in Yellow เช่นเคย พร้อมกับการกลับมาของไอ้เด็กเหลืองที่ใส่ชุดสีเหลืองนั่นแหละ เราจะมาเริ่มใหม่ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลย ถ้าไม่ผ่านก็ไม่ผ่าน โอเค โอเค ไปเริ่มคืนที่ 1 เลย เยี่ยว เจ้าเด็กน้อย หน้าตาเปลี่ยนไปนะเนี่ย โอ้ บั๊กเปล่า เมื่อกี้บั๊ก เดี๋ยว บอกดิ ตรงนี้ ขอไม่หนีแล้วกัน เพราะเรานั้นเป็นคนใจกล้า อะไรเนี่ย ไอ้เจ้าเด็ก โอเค ถ้าอยากกินนมมากนะ มาอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวหาของกินมาให้ น่าจะเบื่อนมแล้ว ชีสเปล่า ชีสไหม ไม่เอาชีสก็ไม่เป็นไร เมื่อกี้อะไร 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 ปีศาจ ไปดูหน้ามัน ไป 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 ไปเลย ย่อ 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 ไป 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 เรามาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืม ไอเด็กนั่นมันจะหายไป ไปตรงนี้เลย ย่อ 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 ชึบ ไปนอนเถอะ ไอเด็กน้อยชั่ว ตีนแมว โอ้ไม่ โอ้ไม่ เกมแหลก โอเค เดี๋ยว รอยร้าวนี้ ชึบ อ๋อ นี่ไงแมวปีศาจ เพราะฉันนั้นคือปีศาจในอารยธรรม เปิดเครื่อง เมียว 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 หมุนตัวดูดิ โอ้ไม่ เกมแหลก ไม่นะ โอเค ออกมาได้แล้วลูก ออกมา เออ ตรงนี้ดิ ดูตาดิ ตาหมุนเลย ตาหมุนมาเชียว ไป เดี๋ยว มันคือตุ๊กตาที่ไร้คุณภาพ เอาตุ๊กตานี้นะลูก เอาหมดเลยเนาะ ได้เวลาเว้านิทาน เอ้ย แมวมา เสียงอะไร เจ้าเหมียวน้อย เดี๋ยว ราชากับเจ้าเหมียวเหรอ
Across the shore.
โอเค
They walked through the golden garden gate.
ถ้าใครแปลออกก็แปลเลยนะครับ
They walked along the pretty pebble path. Look at the colorful flowers.
โอ้ไม่ เดี๋ยวนะ นี่ราชาจริงปะเนี่ย นี่คือพระราชาจริงปะเนี่ย ทำไมเหมือนเจ้าหนูจัง แหม นอนหลับกับตุ๊กตาเจ้ากรรมนายเวร โอ้ ไฟปิดตรงไหน ไฟ ไฟปิดตรงไหน ไม่มีเลย ต้องเก็บนั้นให้ครบก่อน โอเค งั้นเราไปกันเลย ไม่ต้องเก็บฟงเก็บไฟแล้ว ไปดูทีวี ไปเลย เดี๋ยว เก็บแมวก่อน ชึบ อะไรรัน ทำไมต้องรัน ไม่อยากรัน ข้างล่างนี้มีอะไรปะเนี่ย อึ๊บ ล้างน้ำนี่ เปิดน้ำทิ้งไว้ เออ นี่ไง นี่ไง ชึบ ครบสี่ ปลดล็อกอันนี้แล้ว เดี๋ยว ไปดูทีวีกันจะดีกว่า หลับไปสนิท เด็กตัวนี้เนี่ยนะ โอ้ เราเกมแหละ โอเค งั้นเราก็หยิบขนมปัง เดี๋ยว ตอนนั้นมันดูดวิญญาณเราใช่ไหม หาอาวุธก่อน หาอาวุธ อาวุธอะไรก็ได้แหละ เออ อย่างนี้สิ เขาเรียกว่าอาวุธเอาไว้ป้องกันตัว ไป ป้องกันตัวเองด้วยสิ่งนี้สิ่งเดียวนี่แหละ เอ๊ะ เปิดประตูให้เองด้วย อยู่ไหน มาตอนไหนลูก เออ เขย่าก่อน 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 ทำไมอ่ะ แม่ เดี๋ยว ข้าวของเลอะ เลอะหมดเลย เอาเด็กไปนอนที่เตียงนอน ไป ไป ไปเลย ไปเลย สบตาเองเหมือนเจ้าชายหน่อย ชื่อหรือ เดี๋ยว นิทาน นิทาน นิทานน้องหมี นี่เปล่าลูก เออ ไป ไปก่อนนะลูก ไปดูทีวีอย่างสะดวกสบาย และ โอเค ไม่น่ามีอะไรหรอก เมื่อกี้ได้ยินเสียงประตู เดี๋ยว เดี๋ยว เหลืออีกสองชิ้นเอง โอ้ ไม่เป็นไร ดูทีวีอย่างสบายสบาย แล้วก็นอนหลับไปในพริบตาเดียว กำลัง loading คืนที่ 2 เหรอ คืนที่ 2 ไว้ต่อ part หน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ